สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้เรามาทำความรู้จักกับคำว่า Unix คืออะไร Unix ก็จัดเป็นกลุ่มของซอฟต์แวร์นะครับที่เป็นระบบปฏิบัติการหรือว่าเป็น โอ เอส นะครับมีลักษณะคล้ายๆกับอ่า Linux หรือว่า Windows Server นะครับซึ่งเป็นระบบปฏิบัติการที่เป็น Multitasking หรือว่า Multi-User โดยมีการพัฒนาเริ่มต้นที่สถาบัน Bell Lab วัตถุประสงค์ของการพัฒนาขึ้นมาเพื่อจะเป็นแพลตฟอร์มสำหรับการเขียนซอฟต์แวร์เพื่อที่ให้ระบบอื่นใช้รันนะครับแต่ก็จะมีการขยายขอบเขตออกไปจนกลายเป็นระบบปฏิบัติการ Unix ขึ้นมานะครับ ระบบปฏิบัติการของ Unix นั้นถูกบริหารจัดการภายใต้ตัวที่ชื่อว่าโปรแกรม kernel นะครับไว้ใช้ในการ start stop โปรแกรมอื่นๆ และใช้ในการจัดการไฟล์ System และยังคอยจัดการ Resource รวมทั้งโปรแกรมให้ใช้งานร่วมกันได้อย่างมีประสิทธิภาพ ประวัติความเป็นมาของตัว Unix นะครับถือกำเนิดขึ้นในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ นะครับที่ Bell Lab นะครับโดยที่ใช้ภาษาในการพัฒนาก็คือมีการใช้ทั้ง C และ Assembly นะครับในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสอง ก็คือทำให้ตัวซอฟต์แวร์นั้นมีการทำงานได้รวดเร็วนะครับแล้วก็มีการเขียนโค้ดได้สั้นลง ต่อมาเมื่อปี หนึ่งเก้าแปดศูนย์ ครับก็มีการอัปเดตจนเกิดการขยายตัวนะครับในตลาดทำให้ผู้ใช้งานเลือกไปใช้งานในแพลตฟอร์มนะครับอย่าง เอช พี